ย้อนอดีต พระพุทธฉายสระบุรี ในสมัยพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารบุพาราม ในนครสาวัตถี ได้ประทานอุปสมบท พระบิณโทละ ให้เป็นพระภิกษุ ในพระพุทธศาสนา และได้มอบให้พระมหาโมคคัลลานะ พาไปปฏิบัติสมณธรรม จนกว่าจะสำเร็จมรรคผล พระมหาโมคคัลลานะ ได้พาพระบิณโทละไปปฏิบัติสมณธรรม ในชมพูทวีปหลายแห่ง ก็ไม่สามารถบรรลุมรรคผล จึงได้มาปฏิบัติสมณธรรม ในปัจจันตชนบท โดยกำหนดเอาประเทศสุวรรณภูมิ หรือประเทศไทย ณ ภูเขาฆาฏกะ อันเป็นที่อาศัยของนายพรานฆาฏกะกับบริวาร พระบิณโทละ จึงได้สำเร็จมรรคผล เป็นพระอริยบุคคล ในพระพุทธศาสนา ในระหว่างที่มาปฏิบัติสมณธรรม ณ ภูเขาฆาฏกะ พระมหาโมคคัลลานะ ได้ทราบถึงพฤติกรรมของนายพรานฆาฏกะ กับบริวารว่า เป็นผู้มีจิตใจโหดร้าย ทารุณ ยึดมั่นถือมั่นในทิฏฐิมานะมาก มีอาชีพในการล่าสัตว์เลี้ยงชีพ พระมหาโมคคัลลานะนั้น ได้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์หลายประการ เพื่อจะให้นายพรานฆาฏกะ ให้ความเลื่อมใส แต่ก็ไม่สำเร็จ ต่อเมื่อได้กลับไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วกราบทูลเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ทรงทราบ พระพุทธองค์นั้น ทรงร่วงรู้ด้วยทิพจักขุญาณว่า พรานฆาฏกะ มีนิสัยเป็นพุทธเวไนย หากไม่ใช่พระพุทธเจ้าแล้ว ต่อให้พระอัครสาวกองค์ใด ก็ไม่สามารถสั่งสอนธรรม ให้บรรลุมรรคผลได้ จึงตรัสกับพระมหาโมคคัลลานะว่า ดูกรโมคคัลลานะ เราจะไปโปรดฆาฏกะ เธอและพระสารีบุตร จงตามเรามาเถิด พระพุทธองค์ทรงไปด้วยกำลังฤทธิ์ แค่เพียงไม่กี่อึดใจ ก็สามารถมาสถิตลอยเด่น อยู่ในนภากาศ เหนือภูเขาฆาฏกะ ยังความแตกตื่นให้กับบริวารของนายพรานฆาฏกะ เมื่อพรานฆาฏกะได้เห็นพุทธลักษณะ และฉับพลันรังสี ที่พวยพุ่งออกจากพระวรกาย ของพระพุทธเจ้าแล้ว จึงคิดในใจว่า ผู้นี้เป็นใครกัน หรือว่านี่จะเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างที่พระรูปนั้นบอกกับเรา จึงคลายทิฏฐิมานะลง และอัญเชิญพระพุทธองค์ ประทับในที่อันสมควร พระพุทธองค์ ได้ทรงแสดงธรรมเทศนา เพื่อให้ในพานฆาฏกะ ได้ละความยึดมั่นถือมั่น ในตัวตน จนในที่สุด พรานฆาฏกะ ได้เกิดศรัทธา ละทิฏฐิมานะเลื่อมใส และขอบวชในพระพุทธศาสนา พระบรมศาสดา ได้ทรงประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทา บวชให้ด้วยพระองค์เอง ยังให้ในพรานฆาฏกะ บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณ แตกฉานในพระอริยสัจ และทรงด้วยฤทธิ์ เมื่อพระบรมศาสดา จะเสด็จกลับณพระวิหารบุพารามในนครสาวัตถี ภิกษุฆาฏกะได้ทูลขอติดตามพระองค์ไปด้วย พระฆาฏกะจึงกล่าวว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพเจ้า จะขอติดตามพระองค์ไปอย่างพระวิหารบุพารามด้วย พระองค์ทรงเห็นเป็นประการใดพระเจ้าข้า พระศาสดาทรงตรัสว่า อย่าเลยฆาฏกะ เธอจงอยู่เผยแพร่พระศาสนา และยังพระธรรมให้แพร่หลาย ในสถานที่แห่งนี้เถิด พระฆาฏกะจึงกราบทูลขอ กับพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพเจ้าอยากจะขอสิ่งที่เป็นมิ่งขวัญ เป็นที่ยึดเหนี่ยว เพื่อเป็นตัวแทนของพระองค์ไว้ เพื่อสักการะบูชา สักหนึ่งสิ่งพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ทรงยิ้มน้อยๆ แล้วจึงแสดงพุทธปาฏิหาริย์ อันมีฉัพพรรณรังสี รัศมีหกประการ พวยพุ่งออกจากพระวรกาย ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธองค์ จึงทำให้เงื่อมเขานั้น ปรากฏเงาเท่าพระองค์จริง พร้อมด้วยเงาของพระโมคคัลลานะ และพระสารีบุตร จึงทำให้ในรัศมีหนึ่งกิโล เกิดแสงสว่างไปทั่วทุกสารทิศ ทำให้พระฆาฏกะกับบริวาร เกิดปิติเป็นอันมาก ก่อนเสด็จกลับ พระพุทธองค์ ทรงประทับรอยพระบาทเบื้องขวา ให้สถิตไว้บนยอดเขาฆาฏกะ จะได้เป็นที่สักการะกราบไหว้บูชา ของพระฆาฏกะ กับบริวาร นับว่าสถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ที่เป็นมงคลยิ่ง มีสิ่งสำคัญสองสิ่ง ในที่เดียวกัน หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เริ่มกลับสู่ยุคแห่งความเสื่อม ไม่เว้นแต่สถานที่ประสูติตรัสรู้ ปรินิพพาน ต่างเสื่อมถอยตามกาลเวลา สุดท้าย ศาสนาพุทธ ที่เคยรุ่งเรืองทั่วแผ่นดินชมพูทวีป แทบจะหายไปจากแผ่นดินอินเดียเลยทีเดียว ไม่ต่างอะไรกับภูเขาฆาฏกะ ก็เปลี่ยนผันไปตามเวลา จากเคยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่สักการะบูชา สำคัญยิ่งของหมู่ชนในแถบภูมิภาคนี้ ก็ถูกทิ้งร้าง จนไม่มีใครรู้ถึงความสำคัญของสถานที่แห่งนี้ เวลาล่วงมา สองพันสามร้อย กว่าปี ในสมัยกรุงศรีอยุธยา สถานที่แห่งนี้จึงถูกค้นพบในสมัยพระเจ้าทรงธรรม และได้มีการปฏิสังขรณ์บูรณะซ่อมแซม และเป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญที่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินไม่เคยละทิ้ง บางคนอาจสงสัยว่า เวลาล่วงเลยมา สองพันหกร้อย ปี อาจเป็นเรื่องที่ถูกเขียนขึ้นมาภายหลัง หรือสิ่งนี้อาจเกิดขึ้นตามธรรมชาติก็เป็นได้ จึงนำบันทึกของครูบาอาจารย์ ที่มีผู้คนเคารพนับถือมาเล่าให้ฟัง หลวงพ่อฤาษีเลียงดำวัดท่าสุง ท่านได้บันทึกไว้ว่า ครั้งหนึ่ง หลวงพ่อปานวัดบางนมโค ท่านได้ธุดงค์มาพร้อมศิษย์ ณ วัดพุทธฉายแห่งนี้ หนึ่งในนั้นมีหลวงพ่อฤาษีอยู่ด้วย หลวงพ่อปานท่านได้ให้ศิษย์พิสูจน์ว่า สถานที่แห่งนี้ พระพุทธเจ้ามาฉายไว้จริงหรือไม่ เมื่อพิสูจน์แล้ว ศิษย์ของท่านต่างพูดว่า พระพุทธเจ้ามาฉายไว้ที่นี่จริง มีพระมหาโมคคัลลานะกับพระสารีบุตรมาด้วย หลวงพ่อปานจึงได้เฉลยว่า พระพุทธเจ้ามาฉายไว้ที่นี่จริง หลวงพ่อปานวัดบางนมโค มีบุญบารมีแห่งพระมหาโพธิสัตว์ มีญาณสมาบัติแก่กล้า ปรารถนาพุทธภูมิ และจะได้ตรัสเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอนาคตกาล ณ ปัจจุบัน ภูเขาฆาฏกะ แห่งนี้ได้ถูกเรียกขานว่า วัดพุทธฉาย